ซึ่งอยู่ในระเบียบวาระที่สี่ แต่ระเบียบวาระที่สามนั้น
แสดงความคิดเห็นค่ะ ระเบียบวาระที่หนึ่งเรื่องประธานแจ้งการเปลี่ยนแปลงสมัยประชุมสามัญประจำปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก่อนที่สมาชิกสภาชุดเดิมจะหมดวาระได้ประชุมสภาสมัยสามัญสมัยที่สอง จึงแจ้งให้ที่ประชุมได้รับทราบ ผ่านการยื่นแบบแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่ง สินและเอกสารประกอบของตนและคู่สมรสนะคะ และบุตรที่ยังหรือพ้นจากตำแหน่งและพ้นจากตำแหน่งแล้วหนึ่งปีโดยยื่นชประจำจังหวัดขอนแก่นไปยื่นได้ตนเองที่ขอนแก่นเลยนะคะอาคารยื่นได้ภายในวันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าอย่าลืมไป รับรองรายงานการประชุม ไม่มีนะคะ หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์โอท็อปเชิญท่านนายกค่ะ
ท่านครับ กับผมนายยงยุทธ เหล่าตระกูล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ มีเรื่อง เร่งด่วนที่จะเสนอ สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ จำนวนหนึ่งเรื่อง คือเรื่องขออนุญาตใช้อาคาร หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ อาคารโอท็อปกลุ่มเครือข่ายหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์และ วิสาหกิจชุมชนจังหวัดของจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยผู้ขอใช้ยินดีรับผิดชอบ ค่าน้ำค่าด้วยงบประมาณจำนวน ห้าล้านเก้าหมื่นบาทถ้วน แต่อย่างใดเนื่องจากกลุ่มผู้ผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดกาฬสินธุ์ ใช้ชื่อว่า กลุ่มเครือข่ายหนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์โอตันโอท็อปทุกวันที่หนึ่งถึงสามของเดือน และทุกวันศุกร์จนถึงปัจจุบัน ซึ่งผลการดำเนินงานปรากฏว่า ได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนเป็นในระดับหนึ่งแล้ว จึงประสงค์จะมีสถานที่จำหน่ายสินค้าที่มีความมั่นคงการจำหน่าย สินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์อาคารโอท็อปคือการสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน มีกำหนดเวลาสามปีเมื่อครบกำหนดเวลาแล้วให้นายกองค์การบริหารส่วนการพัสดุของหน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นพศ
ราชการทุกท่าน ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ดิฉันนวรัตน์ภูสุกุลรัตน์ อำเภอเมืองเขตสามค่ะ ท่านประธานคะเมื่อสักครู่ดิฉันได้ฟังคำ
โลก ท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งที่ผมอภิปรายวันนี้
นำเสนออภิปรายเกี่ยวกับ ญัตติขอใช้อาคารโอท็อป ของ เครือข่าย
วัตถุประสงค์ของงานก็ ทั้งสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ ผมสงสัยอยู่ข้อเดียว
อย่างนี้นะครับ ไว้ก่อนนะครับ แต่ตัวกับผมเอง ยังไม่เคยรู้เลยว่าเป็นมีกลุ่มโอท็อปแต่ว่าบังเอิญนะมีครั้งหนึ่งผมเดินเข้าไปว่าเป็น
ตำบลนะครับ ที่ผมเป็นห่วงนะครับ เกี่ยวกับว่าการมาขายเนี่ยสินค้าเนี่ย ถ้าเราไม่มีคณะกรรมการตรวจสอบและดูแลกำกับดูแลเนี่ย
บริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์จากอำเภอหนองกรุงศรีซึ่งผมนะครับ ต้องอยากกราบเรียนนะครับท่านประธานสภาผ่านไปยังท่านนายก
อนุมัติญัตติตามที่ท่านนายกเสนอ ยกมือขึ้นค่ะ
ยี่สิบห้าเสียงครับ
ค่ะ ครบค่ะ
โอท็อปจังหวัดกาฬสินธุ์ปีนี้เป็นสมัยที่สามนะคะ ซึ่งในปีนี้ประสบความสำเร็จมากนะคะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ทีนี้ทางสิบแปดอำเภอค่ะ ที่นั่งรอดู การประชุมสภาครั้งนี้นะคะ
สภาได้ รับรองคณะกรรมการสามัญประจำสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดครบทั้งเจ็ดท่านนะคะ